บรรยากาศช่วงแลงๆ พี่น้อง สวัสดียามมื้อแลงพี่น้อง 5 โมง ตะเว็นก็อ่อนๆ แดดอ่อนๆ พี่น้อง กำลังสิตกดินพี่น้อง ช่วง 5 โมง คลิปนี้ก็มาหลกกระเทียมพี่น้อง เก็บกระเทียมพี่น้อง กระเทียมเป็นกระเทียมไทยพี่น้อง หัวเล็กพี่น้อง กีบน้อยพี่น้อง ตัวนี้หัวงามอยู่พี่น้อง กีบใหญ่ตัวนี้ เป็นกระเทียมไทยทั้งหมดเลยพี่น้อง แปลงนี่ก็สิได้เริ่มเก็บ เก็บออก เก็บ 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 ก็สิได้ปลูกพืชหมุนเวียนมาพี่น้อง จะเป็นถั่วไปพู้นแล้วบัดนี้พี่น้อง แปลงกระเทียมนี่สิเป็นแปลงถั่วฝักยาวไปจั่งซั้นแหละพี่น้อง บัดนี้ เอาก็เริ่มฤดูเมื่อละ ฤดูแล้งมันก็เป็นหมากถั่วไปพี่น้อง บัดนี้ สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป อันนี้เป็นกระเทียมไทยพี่น้อง กระเทียมที่ส่วนมากเขาเอาไปเจียวพี่น้อง เจียว เจียวแล้วกินกับอะหยัง ขาหมูบ่ ข้าวมันไก่แน่พี่น้อง ไปเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดหมู่หั้นน่ะพี่น้อง เป็นกระอันนี้ ไผมักหอมๆ พี่น้อง ไผมักหอมๆ ติดไม้ติดมือก็จะเป็นกระเทียมไทยพี่น้อง ถ้าเป็นกระเทียมจีนหัวมันสิกีบใหญ่พี่น้อง สำหรับซอยใส่อะหยัง เจียวน้ำปลาพี่น้อง พริกเจียวน้ำปลาพี่น้องนั่นน่ะ อันนี้สำหรับกินกับเลยพี่น้อง หัวน้อยๆ พอดีกินนี่นะพี่น้อง แบะหัวออกมานี่หอมพี่น้องเอ้ย ปีนี้ก็ปลูกปีที่ 3 แล้วพี่น้อง ปีนี้ปลูกกระเทียมมาปีที่ 3 แล้วพี่น้อง หัวน้อยหัวใหญ่ปนกันพี่น้อง แปลงเทิงนี่เฮาบ่ได้ยกคูขึ้นนะพี่น้อง ถ้ายกคูนี่แปลงมันสิใหญ่ต่างกันเลยพี่น้อง หัวมันสิใหญ่ไหมพี่น้อง หัวมันสิใหญ่ต่างกันเลยนี่ อันนี้ปลูกแบบบ่ได้ยกคูพี่น้อง ปลูกแบบพื้นราบลองเบิ่งอยู่ สรุปว่าหัวบ่ใหญ่ส่ำยกคูพี่น้อง ปลูก 2 ปีเบิ่ง ยกคูนี่หัวมันสิดีกว่าพี่น้อง งามกว่า นั่นนะพี่น้อง เหลือบ่หลายพี่น้อง แปลงอยู่เทิงนี้กะประมาณสามพี่น้อง สามแปลงน้อยพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง ที่กระเทียมที่เฮาบ่ได้ยกหัว ยกร่องพี่น้อง ยกคูขึ้นพี่น้อง มันจะบ่ปานใดพี่น้อง ปลูกแบบธรรมชาติเลยพี่น้อง แต่ว่าหอมพี่น้องเอ้ย หัวมัน เป็นกระเทียมไทยพี่น้อง หอม กระเทียมจีนมันหัวใหญ่พี่น้อง มันกินยาก ว่าง่ายพี่น้อง เวลาเฮากินกับพวกอันนี้ มันใหญ่ หัวใหญ่โพดพี่น้อง หัวน้อยๆ พอดีคำน้อยๆ พอดีกินกับแหนม กับแหนมนี่พี่น้อง แซ่บดี หัวบ่ใหญ่พี่น้อง บ่ได้ยกร่อง เก็บสิเบิดแปลงแล้วพี่น้อง บรรยากาศ ฝั่งน่าจะเป็นผักอีตู่พี่น้อง อีตู่ ตู่กะทันได้ ดินแข็งขนาดเลย ใส่เสียมดึกกันเลยพี่น้อง ปลูกแบบบานๆ กันเลยพี่น้อง แต่ว่าได้ออเดอร์เด้พี่น้อง ออเดอร์ 40 โล ส่วนมากมันสิหัวบ่ใหญ่พี่น้อง หัวใหญ่ก็ส่วนน้อยพี่น้อง บ่ได้ยกร่องนะ บ่ได้ยกร่องนี่ ส่วนใหญ่พี่น้อง ดินแข็งพี่น้อง งาม แต่ว่าหัวนี่งามอยู่พี่น้อง กินกับแหนมนี่เนาะ กัดกับแหนม แซ่บพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้อง หลังจากที่หดน้ำกระเทียมอยู่เตอกับ ใบกะเพราก็เกิดดีเด้พี่น้อง อีตู่ เก็บไปให้เขาโลหนึ่งนะพี่น้อง สั่ง อีตู่พี่น้อง ตู่งามๆ เลยพี่น้อง ตัวงามๆ เลยพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลง อันนั้นก็มันจะเป็นหมากถั่วพุ่นนะพี่น้อง เขี่ยเป็นแปลงหมากถั่วไป เฮ็ดเมื่อวานนี่พี่น้อง ตีดินให้มันแห้งพี่น้อง ปลูกเป็นหลุมไปอย่างเงี้ย หลุมที่สองเนาะ ความสะอาดไปเรื่อยๆ บรรยากาศ เมล็ดพันธุ์เฮานะก็มีแล้วพี่น้อง ผักชีนี่ ผักชี งามพี่น้อง เมล็ดพันธุ์ บรรยากาศพี่น้อง งามๆ เลย เมล็ดพันธุ์ผักชีเฮา ค่ำคล้อยลอยลมเลย บรรยากาศ ขอบคุณหลายๆ ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม เก็บกระเทียมก่อนพี่น้อง